อู้มาเรียบร้อยแล้ว Horizon Forbidden West นะครับผม สิ่งที่ผมรอคอยมาถึงแล้ว ใส่แผ่นติดตั้งก่อน <laughs> รอคอยมันนานแสนนานนะครับ ติดตั้งแผ่นลง PS5 ก่อนแป๊บหนึ่ง ดึงเข้าไปฟืบวับมาที่จอ ครั้งแรกสำหรับการใส่แผ่นแล้วติดตั้งเฮ้ยยะมายัง เป็นอย่างไร ไหนดูสิเฮ้ยใส่แผ่นกลับด้านปะวะ ได้ปะเนี่ย ไม่ได้ใส่แผ่นนานนะผม ไม่รู้ว่าคว่ำหรือหงายได้ปะเนี่ยถามจริง ไอคอนยังไม่ขึ้นเลยยังไงเอ๊ยยังไงครับผมทำไมไม่มี Horizon ขึ้นมา เอ้ามาแล้ว เอ้า มันบอกว่าดิสอ่านไม่ได้อะไรวะเนี่ย ใส่กลับหลังปะวะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ยังไงครับสิยังไงที่ ใส่กลับข้างปะวะ ใส่กลับข้างปะเนี่ยแป๊บนึง ยังไงฮะ อย่างนี้ป่ะ อย่างนี้ป่ะ อย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหมใส่อย่างนี้ ใส่ยังไงครับผม เมื่อกี้ใส่แผ่นผิดด้านปะเนี่ย <laughs> หรือว่าจะพังซะแล้ว ยังไงครับ เมื่อกี้ใส่แผ่นกลับข้างอีกรอบหนึ่งครับผม ใช่ปะเนี่ย ผมใส่แผ่นผิดข้างครับเมื่อกี้หรือเปล่า รอไอคอน นี่ไง เมื่อกี้ใส่แผ่นผิดข้างโอ้คุณพระช่วยอะ <laughs> มาถึงก็จะเอาพังกันเลยทีเดียวนะครับ มาแล้วผจญภัยสุดเขตแดนต้องห้าม จะเป็นอย่างไร Horizon Forbidden West ภาค 2 เป็นเกมที่ผมรอคอย เป็นเกมที่ผมรอเล่นสำหรับ PS5 มาแล้ววันนี้ ตรงนี้ เมื่อกี้ใส่แผ่นผิดด้านใช่นะ <laughs> โอเค ก็ยังไงก็จะมาเล่นด้วยกันเพื่อนๆ มาแคสกันแบบเล่นยาวๆ จนให้เกมมันจบไปเลยแล้วกัน ใช้เวลาการติดตั้งคัดลอกไฟล์ลงเครื่องอีกนานอยู่แน่ๆนะครับผม ไว้เจอกันกับหนึ่งมาแล้วแคสเกม Horizon Forbidden West นะครับ เร็วๆนี้จ้ะ